สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้ Sribal แม่บ้านตะมุตะมิอกุอกิไม่ทำกับข้าวนะคะ จะพาเพื่อนๆทุกท่านมาดูงานอดิเรก ของ Sribal นะคะ วันนี้เราจะพากันมาทำ กรอบพระค่ะ มาใส่กรอบพระที่บ้านของเรานะคะ ที่ท่านไปบูชาวัดไหนมาวัดโน้นวัดนี้มาที่ไม่มีกรอบนะคะ ไปหาซื้อกรอบมา แล้วก็ เอามาใส่กรอบให้สวยๆตามที่ Sribal ทำให้ดูนี่นะคะ นี่ค่ะก็จะมี ยางมารอง เราไม่ต้องเสียตังค์ ก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะไปหาช่างทำกรอบพระก็ได้ แต่สำหรับ Sribal มาทำเองที่บ้านค่ะ นี่ค่ะวิธีใส่กรอบพระที่มีพื้นหลังเป็นพื้นทึบนะคะ เราก็จะมีแผ่นรองเพราะว่า พระเราถ้า องค์บางนะคะ ก็จะรองแผ่นหลังไว้ไม่ให้ พระเสียนะคะ จะได้คงสภาพไว้สวยๆตลอดไปนะคะนี่ค่ะเราก็ลองอะไรเสร็จเรียบร้อยลองยาง เราก็ต้องดูด้วยนะคะว่ายางพอดีไหม ซ้ายขวาใส่ได้ไหม รูปลักษณ์ดูใส่แล้วพอดีกันไหมนี่ค่ะ อันนี้ Sribal วัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่พอดีเลยเราก็ คอยกดๆให้เสมอกันนะคะ ให้องค์พระกับกรอบเสมอกันนะคะ แล้วก็ยางรองก็เสมอนี่ค่ะพื้นหลังพื้นทึบ นี่ค่ะค่อยๆกดไล่ๆไล่ๆเห็นไหมคะ พยายามให้องค์พระกับกรอบนะคะเสมอกันอันนี้ นี่ค่ะทำเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะมีเขี้ยวอยู่ตรงนั้นนะคะเขาจะมีรูอยู่แล้วก็ใส่เข้าไป พอเราปิดแล้วจะพอดีก็จะดังกรอบ นี่ค่ะ เราก็ได้กรอบพระที่สวยงามแล้วนะคะ อันนี้เป็นกรอบเก่าที่ Sribal เอามา ทำให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้องค์พระที่สวยงาม พร้อมที่จะขึ้นคอได้แล้วค่ะ หรือว่าจะ เก็บไว้ก็ได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะคะ กับสิ่งดีๆ ที่ Sribal ได้ทำให้ดูนะคะ งานอดิเรกของ แม่บ้าน Sribal นะคะ ที่ทำไว้ เก็บไว้ประจำตัวนะคะ เสร็จเรียบร้อยแบบสวยงามเลยนะคะ เดี๋ยวจะมี กรอบแบบอย่างอื่นมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านจงโชคดี แล้วก็อารมณ์ดีตลอดไปนะคะ มีสิ่งดีๆเข้ามาตลอดชีวิตค่ะ